สามเจ็ดสี่ สองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ สามเจ็ดสี่ สองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับเน้นสะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับในรุ่นนี้นะครับปั่นครับ โอเคสวยงาม โชะอ่ามีน้ำเดี๋ยวเปียกนะครับผ่านครับ จี สามเจ็ดห้า ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับโอเคสะบัดข้อมือครับปั่น ปึ๊บอ่า อีกรอบดีกว่าครับ <laughs> มันยังไม่ถึงนะเดี๋ยวเพิ่มแรงส่งนะครับ ส่งให้แรงขึ้นนะครับ สวยงามครับ โชะ ผ่านครับสามเจ็ดหกลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับโอเคสะบัดข้อมือแนวตั้งครับปั่นครับไป ปึ๊บ ผ่านครับสามเจ็ดเจ็ดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ รอบเดียวพอนะครับเดี๋ยวตกน้ำครับ ปุ๊บ สวยงามย้อยๆลงมาครับปุ๊บ ผ่านครับสามเจ็ดแปดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับสะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับปั่นครับ ปุ๊บ ปุ๊บอีกรอบนะครับเดี๋ยวชดเชยทิศทางนิดนึงนะครับ ปั่นครับปุ๊บ โอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ